จะเห็นในภาพ ตอนนั้นที่เราได้คุยเนี่ยเราถามว่าเครียดหรือไม่
อืม
ตัวท่านยืนยันบอกว่าเหตุการณ์ก็เป็นไปตามข่าว แล้วก็ยอมรับบอกว่าเครียด แล้วก็รู้สึกแย่ค่ะ แหล่งข่าวระบุบอกว่าหลังเกิดเหตุ หลังจากที่สารวัตรศิวกรถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยพันตำรวจเอกวชิราหน้าตาดูหมองคล้ำ แล้วก็มีอาการเครียดอย่างหนัก แต่ว่ายังไม่ทันได้พูดคุยก็คิดสั้นก่อนค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวว่าก่อนที่จะก่อเหตุเนี่ย วันนี้เหมือนกับว่าพันตำรวจเอกวชิราได้พิมพ์ข้อความไปในกลุ่มไลน์ของเพื่อนๆนักเรียนตำรวจรุ่น
ครับ
ห้าสิบห้า ในช่วงเช้า แล้วข้อความที่พิมพ์ไปเนี่ยบอกว่าจะฆ่าตัวตาย
อืม
ซึ่งเพื่อนๆก็เลยพากันเข้าไปให้กำลังใจส่งกำลังใจ แต่ว่าไม่มีใครคาดคิดเหมือนกันค่ะว่าสุดท้ายจะมาเกิดเหตุสลดขึ้น ช่วงเวลาที่พันตำรวจเอกวชิรายิงตัวตายนั้นเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่มีการเผาร่างของสารวัตรศิวกรด้วย
ครับ
เหมือนจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยด้วยซ้ำ
อืม
อย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าสารวัตรศิวกรเนี่ยไม่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงตั้งแต่แรกนะคะ แต่มีผู้ใหญ่โทรไปสั่งบอกว่าต้องไปให้ได้
อืม
จนกระทั่งเกิดเป็นการเจรจาโยกย้ายหลานของกำนันนก แต่ว่าสารวัตรศิวกรเนี่ยปฏิเสธ
อืม
แล้วก็บอกทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามขั้นตอน ซึ่งนำมาสู่ความไม่พอใจของกำนันนก พันตำรวจเอกวชิราได้ออกมาปฏิเสธประเด็นนี้นะคะ ที่หลายคนมีกระแสข่าวว่าเป็นคนชวนสารวัตรแบงค์ไปที่งานหรือเปล่า
อืม
พันตำรวจเอกวชิราบอกว่าผมไปเขาก็เลยไปด้วย
อืมคือถ้าจำกันได้เนี่ยพันตำรวจเอกวชิราเนี่ยคือคนที่ไปส่งทางตำรวจอีกนายหนึ่งที่โดนยิงและบาดเจ็บ
ใช่ค่ะ
นะฮะไม่ได้ไปกับสารวัตรแบงค์นะฮะคุณผู้ชมเนี่ยแล้วก็จะปรากฏภาพในโรงพยาบาลว่าพันตำรวจเอกวชิราเนี่ยก็อยู่ที่โรงพยาบาลตลอดนะฮะเดินเข้าเดินออกอยู่จุดนั้นทีนี้คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านของพันตำรวจเอกวชิรา
ค่ะ
ที่บันทึกเหตุการณ์ช่วงเช้ามืดวันนี้นะคุณผู้ชมนี่ฮะ ภาพนี้คือตอนประมาณเกือบเกือบตีห้าครับ
ค่ะ
พันตำรวจเอกวชิราเนี่ยนั่งแท็กซี่สีชมพูมาลงหน้าบ้านคนเดียวนี่ครับ
อืม
พอแท็กซี่ไปปุ๊บเดี๋ยวดูนะฮะ
ค่ะ
นี่เขาปีนเข้าบ้านตัวเองครับ
เอ๊ะ แต่เป็นบ้านของตัวเอง
แต่ปีนนะฮะอันนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเพราะอะไรแต่ว่าอีกในนึงเนี่ย
อืม ค่ะ
มีข้อมูลว่าบ้านของพันตำรวจเอกวชิราเนี่ยตอนนี้ปรับปรุงอยู่ มีการต่อเติมอะไรแบบนี้ไม่แน่ใจว่ามันถึงขนาดว่าเจ้าของบ้านต้องปีนเข้าบ้านหรือเปล่า
อืม อาจจะตั้งข้อสงสัยว่าทางเข้าไม่สะดวก ก็เลยต้องใช้วิธีปีนเข้าหรือเปล่า
เออ หรือเปล่านะครับหลังจากนั้นนี่คือภาพสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นพันตำรวจเอกวชิรานะครับเพราะว่าเก็บตัวเงียบครับจนกระทั่งบ่ายสองโมงที่ผ่านมาก็ตัดสินใจยิงตัวตายนะครับทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้านของพันตำรวจเอกวชิราครับบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงปืนด้วยนะฮะ พอมารู้ข่าวเนี่ยก็ตกใจมากเพราะว่ารถของพันตำรวจเอกวชิราเนี่ยยังจอดไว้ที่หน้าบ้านของตัวเองส่วนตัวไม่เคยได้พูดคุยกันครับเห็นครั้งล่าสุดก็ประมาณสักสิบวันแล้วตอนที่พาลูกสาวมาเดินเล่นหน้าบ้านก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดมาจากเรื่องอะไรนะครับแต่คาดว่าก็น่าจะมาจากการเสียชีวิตของสารวัตรศิวกรหรือว่าสารวัตรแบงค์ครับ
ก็ดูข่าวอยู่นี่แหละค่ะพี่ก็เออ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้หรือเปล่านะเออ
อ๋อแต่เราก็ทราบว่าท่าน
ใช่ใช่
อืม
ก็เห็นว่า เนาะเออ
เป็นอยู่อยู่ในอยู่ในนั้นด้วย มีชื่ออยู่ในนั้นด้วยใช่ไหม
พี่ไม่รู้จักชื่อเขาด้วยนะแต่ว่าเพิ่งจะรู้ว่าเมื่อกี้ถามตำรวจนะคะเขาบอกว่าผู้กำกับยิงตัวตายก็เลยโอ้คงจะข่าวไอ้นั่นละมั้งเพราะมันเกี่ยวข้องกับข่าว
อ๋อ
อืม
มาถึงเขาพูดมานะ
คือปกติเราคุ้นแต่หน้าแต่ไม่รู้จักชื่อ
ไม่เคยคุยกัน
นี่ฮะขณะที่เมื่อสักครู่ที่เราตั้งข้อสังเกตนะครับว่าทำไมทางพันตำรวจเอกวชิราต้องปีนเข้าบ้านเพราะว่าบ้านกำลังทำต่อเติมใช่ไหมฮะผู้รับเหมาก่อสร้างที่วันนี้มาทำงานเนี่ยก็ให้ข้อมูลสอดคล้องกันนะครับกับเพื่อนบ้านว่าไม่ได้ยินเสียงปืนเลยตั้งแต่เช้าที่มาทำงานเนี่ยก็ไม่เห็นใครเดินออกมาจากบ้านนะครับทีนี้คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการลงพื้นที่ตรวจสอบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านอยู่คนเดียว
ตำรวจได้รับแจ้งจากเพื่อนที่เป็นผู้กำกับเหมือนกันบอกว่าพันตำรวจเอกวชิราเนี่ยเสียชีวิตในบ้านพักหลังจากที่ติดต่อไม่ได้นานหลายชั่วโมง
ครอบครัว ภรรยาอยู่ต่างจังหวัด อยู่อุตรดิตถ์ เอ่อเป็นเป็นเพื่อน เป็นเป็นผู้กับที่เป็นเพื่อนกัน
ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาดูนะฮะขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็กำชับไม่ให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยฮะให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์นิติเวชเนี่ยตอนนี้กำลังเข้าตรวจสอบส่วนสาเหตุการเสียชีวิตยังไม่สามารถสรุปได้แต่ยอมรับว่าตั้งแต่มีการตั้งกรรมการสอบสวนในคดีการตายของสารวัตรศิวกรเนี่ย
อืม
พันตำรวจเอกวชิรามีอาการเครียดเหม่อลอยแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่มีโรคประจำตัวนะฮะนี่มุมของรองโจ๊กบอกไม่มีนะฮะแต่มีรายงานข่าวมาจากบางที่เหมือนกันบอกว่าทางพันตำรวจเอกวชิราเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเคยรักษาหายแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่ารองผบตรก็ยืนยันครับ หนึ่งถึงสอง วันเรื่องนี้จะมีความชัดเจนครับ
ท่านอยู่คนเดียว ครอบครัวภรรยาอยู่ต่างจังหวัดอยู่อุตรดิตถ์
คนที่มาพบร่างท่าน
เอ่อเป็นเป็นเพื่อนนะ เป็นเป็นผู้กับที่เป็นเพื่อนกัน
อยู่ด้วยกัน
เอ่อเขาเขาตามมานะครับนะเขาตามมาที่ถามจาก ช่วยสอบสวนทราบว่ามีอาการเครียดนะครับนะแล้วเหม่อลอยนะ
การตัดสินใจยิงตัวเองครั้งนี้ของพันตำรวจเอกวชิราเนี่ยจริงๆมีคนตั้งประเด็นเอาไว้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียด
ครับ
หรือบางกระแสก็บอกว่าหรือเป็นการชิงฆ่าตัดตอนหรือเปล่าวันนี้ท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยค่ะพูดเรื่องนี้ด้วยบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ยังคงตรวจสอบอยู่ว่าสาเหตุจากอะไรแต่เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้กระทบต่อรูปคดีการยิงสารวัตรศิวกรแน่นอนค่ะ
เขายิงตัวตายเองก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าเขาตายเพราะอะไรนะครับนะเขาตายเพราะเขาเครียดหรือเขาเขามีปัญหาอะไรนะครับนะแต่ว่าคดีก็ไม่เสียคดีก็เดินต่อนะครับเพราะก็เป็นเพียงหนึ่งคนที่อยู่หน้าที่เกิดเหตุนะครับ
นี่เป็นผู้กำกับทางหลวงใช่ไหม
ผู้กับสองทางหลวงครับ
อ๋อผู้กำกับสองทางหลวงนะครับ
ครับครับ
มีมีประเด็นที่อาจจะพูดถึงเกี่ยวกับการย้ายตำแหน่งด้วยไหมฮะอยู่รวมอยู่ด้วยไหมฮะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่าสาเหตุการตายเกิดจากอะไรต้องถามผู้เกี่ยวข้องนะ
ครับโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสอบนิดหนึ่งนะ
ขณะที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ารายงานความคืบหน้ากรณีนี้กับทางนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินแล้วนะคะก่อนจะเปิดเผยว่านายกเศรษฐาได้สั่งการให้ดำเนินคดีไปอย่างตรงไปตรงมาทุกมิติให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายในส่วนของคดีหลักและคดีที่มีหมายจับตำรวจสองรายซึ่งกองปราบกำลังดำเนินการอยู่นะคะใครผิดก็ว่าไปตามผิดใครถูกก็ว่าไปตามถูกค่ะส่วนตำรวจ ยี่สิบห้า นายที่อยู่ในที่เกิดเหตุสอบสวนออกหมายจับไปแล้ว หก ราย เป็นตำรวจในพื้นที่ สอง ราย เป็นตำรวจทางหลวง สี่ รายนะคะ ส่วนกรณีที่สังคมตั้งข้อสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยสาเหตุมันเป็นการเกิดจากความเครียดจึงได้นำไปสู่การฆ่าตัวตาย หรือเป็นการชิงฆ่าตัดตอนนั้น ส่วนตัวท่านบอกว่ายังไม่ขอระบุว่าเกิดจากอะไรค่ะ
เรื่องนี้นะครับเราก็จะขอเวลาตรวจสอบนิดหนึ่งตอนนี้ผู้จัดการภาคหนึ่งนะครับท่านก็ได้ไปที่เกิดเหตุแล้วนะครับแล้วก็ทางทางตำรวจพื้นที่ก็ได้ไปแล้วขอเวลาตรวจสอบละเอียด ว่าเหตุการเกิดขึ้นนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับทุกอย่างนี้จะต้องเป็น เอ่อเราจะเก็บพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเชื่อว่าภายในไม่นานก็ได้กระจ่างนะครับในเรื่องนี้นะครับ
ท่านพูดถึงเรื่องกระแสข่าวที่มีออกมาว่าพันตำรวจเอกวชิราได้ส่งข้อความไปลาเพื่อนๆในกลุ่มแชทไลน์นะคะบอกยังต้องตรวจสอบในรายละเอียดข้อเท็จจริงให้ชัดเจนก่อนยังไม่อยากพูดอะไรมากค่ะทีนี้นักข่าวก็ไปถามกระแสข่าวที่บอกว่ามีกลุ่มคนบอกว่าจะชิงตัวกำนันนกออกมาจากเรือนจำเนี่ยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ท่านบอกว่าเป็นเพียงแค่อวตารในโซเชียล
อืม
นะคะซึ่งมีระบบรักษาความปลอดภัยตอนนี้มีการวางมาตรการเอาไว้อย่างเข้มงวดแล้วแล้วก็ยืนยันว่ารับรองว่าจะปิดคดีนี้ให้ได้ในยุคของท่านด้วย
ครับ ยุคของท่านก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะต
ใชุ่
ลานี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะฮะแปลว่าต้องจบให้ได้ภายในเดือนนี้นะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ